นี่คือลูกแก้วแห่งความทรงจำ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราผ่านอะไรกันมาบ้าง ลองเข้ามาดูใกล้ๆสิ
อ้าวน้องๆค่ะเจอกันอีกแล้วกล้องนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะมีการลงใน YouTube ให้ด้วยค่ะน้องๆ
เอาโอเค สวัสดีน้องๆทุกคนอีกครั้งนะคะ พี่เอ๋ยจากทีมสันทนาการค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน
ตีแอนติมละ
มาละมาละ น้องหนูรัดได้ที่สามเย้เก่งมาก
น้องดาวมีไว้เบิ่งชื่อเล่นชื่อไหมไทยจ้ะ
มา บอกเลยว่าคน
เก็ต การกระทำหรือ action ของคน หรือสิ่งต่างๆ เป็นหลักอย่างเช่น ภาพซ้ายคนกำลังจับดอกไม้ ภาพขวาคนกำลังเตรียมตัวจะถ่ายรูป
เราต้องหมั่นอัปเดตตัวเองอยู่เสมอว่าตอนนี้กระแสคืออะไร พุ่งเป้าเข้าไปหาเป้าหมายของเรา เพื่อที่จะให้การเป็นไวรัลของแอปแอปหนึ่งอ่ะมันช่วยเราอีกที แล้วก็พัฒนาเพื่อหวังว่าเราจะเป็นไวรัลได้
เอออยากถามพี่กวางค่ะว่าพี่ manage เวลายังไงอะคะตอนช่วงที่ชิงทุน BUCA Talent นะคะ
อย่างที่เราบอกเราเป็นคนที่สังเกตเว้ยว่าไอ้พวกที่ได้ทุนไปอ่ะมันได้เพราะอะไรเว้ยเราก็เลยกลับไปทำการบ้านว่าโอเคเราต้องไปทำผลงานเราต้องไปเพิ่มอะไรเพิ่มการแสดงไหมเพิ่มการถ่ายรูปไหมเราบอกเลยว่างานที่เราไป present มันไม่ดีเว้ยแต่ว่ามันน่าจะมีอะไรที่ไปสะกิดให้กรรมการเห็นว่าเราพัฒนาต่อได้นั่นแหละเลยน่าจะเป็น trick ที่ทำให้เราได้ทุนมานั่นแหละ
มันจะตื่นเต้น แล้วมันก็จะมีช่วงที่เราเครียด ก็ค่อยๆทำไป พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเคยอยู่จุดนี้ ก็อย่าลืมว่าเออมีอะไรแล้วก็ใส่ให้เต็มที่ แล้วก็เป็นตัวเองไปให้สุดนั่นแหละค่ะ พี่ๆทุกคนที่นี่ก็พร้อม support พร้อมช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ขอฝาก BUCA ไว้ด้วยเลยละกันว่าเออฝากดูแลด้วยนะ มันแบบเป็นโครงการดีๆอยากให้มีต่อไปจนถึงปีที่ยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย
รู้ไหมว่าพวกเธอเนี่ยได้เข้ามาเป็นเหล่า creator ของที่นี่แล้ว และฉันก็เชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์ของพวกเธอทุกคนเนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนโลกนี้ได้จริงๆ